Hi Hi สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Vlog Self Awareness and Happiness is me วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำยำกันค่ะ เริ่มแรกเริ่มจากการหุงข้าวเลยนะ ต่อด้วยการลวกหมูสับ จากนั้นลวกหมูยอต่อเลยค่ะ นี่คือวัตถุดิบที่เราลวกเสร็จนะคะ จากนั้นนำทุกอย่างใส่ลงไปในหม้อค่ะ เสร็จแล้วก็ยำได้เลย Finish ค่ะ อ่า กินเสร็จแล้วเราก็ต้องมาออกกำลังกายกันนะคะ นี่คือห้องที่เราจะมาออกกำลังกายกัน ออกกำลังกายที่ว่าสำหรับหนูคือการเต้นค่ะ นี่ค่ะ เต้นกับเพื่อน ถ่ายใหม่ค่ะ คอนเทนต์มันยังไม่ได้ เสร็จแล้ว ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ บ๊ายบาย